อ่ะเมื่อเราได้คิดมาแล้วว่าเป้าหมายสุขภาพเรามีอะไรบ้าง เราก็มาดูซิว่าสิ่งที่เราเขียนมาทั้งหมดอ่ะมันมีเป้าหมายอะไรบ้างที่เราเขียนซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆเขียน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 เฮ้ยหลายๆอันดูจับมา merge กันได้จับมาหา common area ได้พื้นที่ตรงกลางสิ่งนั้นแหละเราเรียกว่าเป็นเป้าหมายหลัก นะครับพอเราเลือกมาเสร็จปุ๊บมีคนบอกว่าลดน้ำหนัก2กิโลภายใน1เดือนลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อโอเคเดี๋ยวเรามาปรับให้มัน smart มากขึ้นเนาะอันนี้เริ่มโอเคแล้วครับ เขาบอกว่าให้เราเลือกจากสิ่งที่เราเขียนนี่แหละมาสัก1เป้าหมายที่เราต้องการแบบสุดๆจริงๆเลย1เป้าหมาย เขียนมาเป็น10เลยเนาะเลือกมาแค่1อันแล้วปรับสิ่งนั้นให้ smart ขึ้น วิธีการปรับให้ smart ปรับยังไงล่ะ หลักการ smart เหมือนคนทำงานเลยที่มีการตั้งเรื่องของ KPI นะครับเรื่องของการประเมินผลต่างๆเราก็ต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเนาะอย่างแรกคือ เช่นฉันจะลดน้ำหนักให้ได้นะครับ3กิโล นะภายใน3กิโลนะภายในนะครับ31กรกฎาคม2565เพื่อ นะครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์สามารถกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมที่อยู่ในตู้ได้สมมุตินะอันนี้ยกตัวอย่างอันนี้ก็ smart แล้วนะที่ยกตัวอย่างนี้ก็ smart แล้วเพราะชัดเจนเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องน้ำหนักวัดผลได้ไหมวัดผลได้สิ วัดผลได้เพราะวัดเป็นกิโลกรัมถูกไหมหรือว่าเราจะเอา BMI มาตั้งก็ได้ใช่ไหมจะเอาเรื่องอะไรมาตั้งก็ได้ลองดูเป็นไปได้จริงไหม เป็นไปได้จริงนะ ดูเป็นอะไรที่จับต้องได้เป็นไปได้จริงไม่ได้แบบว่าโอเวอร์เกินไปหรือว่าเป็นงานมโนเกินไปใช่ไหมเป็นไปได้จริง relevant ไหมเชื่อมโยงกับชีวิตไหมถ้าฉันไม่ลดจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ลดจะเกิดอะไรขึ้น อะไรจะถามหาบ้างต้องบอกตัวเองให้ได้ Impact ที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น Time base ก็คือระยะเวลามันจำกัดเนาะ3เดือน3เดือนสะเทือนไขมันนะครับเห็นไหมระยะเวลามันจำกัดมันชัดมากเพราะฉะนั้นต้องให้เห็นชัดว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่นะทุกครั้งที่มีการตั้งเป้าหมาย deadline สำคัญเสมอ